วันนี้ที่ศาลจังหวัดมีนบุรีครับศาลนัดอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาคดีพนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญา 12 เป็นโจทยื่นฟ้องเสก โลโซ ฐานต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ตำรวจขณะเข้าจับกุมตามหมายจับศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชหลังก่อเหตุยิงปืนขึ้นฟ้า 10 นัดอ้างบวงสรวงสมเด็จพระเจ้าตากสินโดยเหตุเกิดเมื่อช่วงปลายปี 60 โดยศาลนั้นครับได้พิพากษาจำคุก 2 ปี 18 เดือนคดีเสพยาเสพติดซึ่งหลังคำพิพากษานะฮะเจ้าตัวก็ถูกนำตัวไปยังเรือนจำพิเศษมีนบุรีต่อไป
โดยก่อนหน้าฟังคำพิพากษาครับคุณเสกเองก็ได้เผยสั้นๆว่าตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงพักไม่ได้ทำเพลงใหม่ออกมาแต่ว่าเรื่องยาเสพติดตนเนี่ยก็เลิกขาดไปแล้วสำหรับคดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำคุกตามพรบอาวุธปืนเนี่ยนะ1 ปีรับสารภาพลดโทษเหลือ6 เดือนฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่พนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่ให้จำคุก1 ปี 6 เดือนและฐานเสพยาจำคุก6 เดือนรวมจำคุกคดีนี้ทั้งสิ้นนะครับเป็นเวลา1 ปี 18 เดือนแล้วก็บวกโทษของศาลอาญาคดีทำร้ายร่างกายสาวคนสนิทของอดีตภรรยา1 ปี 3 เดือนเป็นจำคุกจำเลยทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ2 ปี 21 เดือน โดยศาลไม่รอการลงโทษแม้ว่าจะอ้างป่วยเป็นโรคไบโพล่าขณะกระทำผิดก็ตามครับ
จากนั้นศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นครับว่าฐานมีอาวุธปืนซึ่งเป็นของผู้อื่นที่ได้รับใบอนุญาตให้มีและใช้ตามกฎหมายและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับใบอนุญาตจำคุก 5 เดือนลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุก 3 เดือนเมื่อรวมกับโทษฐานอื่นตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นเป็นจำคุก 1 ปี 15 เดือนบวกโทษจำคุก 1 ปี 3 เดือนที่รอการลงโทษไว้ในคดีอาญาและรวมเข้ากับโทษของจำเลยในคดีนี้เป็นจำคุก 2 ปี 18 เดือนและเช้าวันนี้ครับศาลฎีกาพิพากษาพิเคราะห์แล้วไม่อนุญาตให้ฎีกาดังนั้นจำเลยจึงต้องรับโทษตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คือจำคุก 2 ปี 18 เดือนครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ